ด้วยความสนพระทัยในศาสตร์สาขาวิศวกรรมมาแต่ครั้งทรงพระเยาว์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร จึงทรงนำความรู้ทางวิศวกรรมชลประทาน มาใช้ในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายปีในพื้นที่อำเภอวัดโบสถ์อำเภอพรหมพิรามและอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก โดยพระราชทานแนวพระราชดำริการสร้างเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนขวางแม่น้ำแควน้อยที่บ้านหินลาดอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก เป็นเขื่อนหินทิ้งดาดหน้าคอนกรีตยาวหกร้อยแปดสิบเอ็ดเมตรสูงเจ็ดสิบห้าเมตร กักเก็บน้ำได้เจ็ดร้อยหกสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่ชลประทาน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ไร่ สนับสนุนการเกษตรกรรมในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำการประมงและแหล่งท่องเที่ยว กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย